สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ One Day at Koi Show นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะมิ้งอยู่ในงานนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ZNA TKKG Koi Show สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะได้มีการรวบรวมปลาคาร์ฟนะคะ กว่า หนึ่งร้อย บ่อเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะในงานนี้เนี่ยเขาจะมีการประกวดนะคะ ที่เป็นประเภทสวยงามแบบบ่อนะคะ แล้วก็แบบถุงด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คณะกรรมการค่ะ import มาจากต่างประเทศเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ ปลาตัวไหนนะคะ จะไปสู่ Universe ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ในงานนี้นะคะ ทางนี่เลยสปอนเซอร์หลักของเรา Saiteki นะคะ ก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ที่จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะสำหรับคนรักปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศของเราเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าเรามีการประกวดรุ่นใหญ่ไปแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะจะเป็นการประกวดสำหรับปลาถุงรุ่นเล็กนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า เซนไปจนถึง สี่สิบห้า เซนค่ะ เรียกว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยทั้งกูรูนะคะ ทั้งผู้เข้าแข่งขันนะคะ ก็นอนเรียงตัวสวยงามรอให้กับท่านคณะกรรมการเข้ามาตรวจเลยค่ะ เรียกว่างานนี้เนี่ยรวบรวมหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ถึงแล้วนะคะกับบูธของสปอนเซอร์นะคะ Saiteki นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของ Saiteki เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เอาใจสำหรับตอนนี้นะคะใครที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นอยากจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ หรือว่าจะส่งน้องปลาเข้าประกวดนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า Saiteki ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยตัวเริ่มต้นที่ทุกบ้านจะต้องมีทุกฟาร์มจะต้องใช้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ สูตรเร่งโตอย่างรวดเร็ว ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขาจะช่วยนะคะ ให้น้องปลาเนี่ยที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ มีการพัฒนาการที่โตเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ หลังจากที่เราเร่งโตแล้วนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ หลายคนจะสังเกตนะคะว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเราจะดูเรื่องของผิวเรื่องของสีเป็นหลักค่ะก็ได้มีการผลิตตัวสูตรเม็ดจมขึ้นมาค่ะเพื่อตอบสนองสำหรับนะคะเวลาที่น้องปลาเนี่ยบางตัวเขาจะไม่มาทานบนผิวน้ำเขาจะทานที่พื้นนะคะตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยเพราะอะไรป้องกันนะคะน้องปลามีบาดแผลเวลาที่เขาแย่งกันทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เกิดแผลได้ก็จะทำให้ผิวของน้องปลาคาร์ฟของเราเนี่ยนะคะไม่สวยนะคะกระถับมา แน่นอนที่สุดค่ะสิ่งที่สำคัญในการตัดสินนะคะก็คือเรื่องของสีนั่นเองค่ะและวันนี้ค่ะ Saiteki ของเรานะคะก็มีสูตรนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลยก็คือสูตรเร่งสีอย่างรวดเร็วตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือมันจะทำให้สีของน้องปลาเนี่ยนะคะของปลาคาร์ฟเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ แต่แน่นอนที่สุดนะคะปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ได้มีแค่สีแดงอย่างเดียวเท่านั้นก็ยังมีสีขาวด้วยเมื่อเราเร่งสีมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะผิวของน้องเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสี จึงต้องมีสูตรนี้ขึ้นมาค่ะเป็นสูตรบำรุงผิวขาวตัวสูตรบำรุงผิวขาวเนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะทำให้ผิวหรือสีของน้องนะคะผิดเพี้ยนไปตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเร่งในส่วนของผิวขาวอย่างเดียวเท่านั้นค่ะและจะช่วยให้เหมือนกับผู้หญิงเราอะค่ะมีความขาวนะคะแล้วก็สีไม่เหลืองนะคะไม่มีการเปลี่ยนสีอย่างแน่นอนและสีแดงก็ยังคงสดแล้วก็สวยเหมือนเดิมค่ะและนี่ก็เป็นความพิเศษนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะในโซนของบูธสปอนเซอร์ของเรา Saiteki นั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านผู้เข้าแข่งขันเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะว่ามาจากฟาร์มอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ไพศาลครับเซ่ตั้งครับ
วัน มาเป็นตัวแทนของฟาร์ม
เอ่อไพไพศาลค่อยฟาร์มครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะมีการแข่งขันเนี่ย มีการเตรียมตัวอะไรยังไงมาบ้างคะ
อืม ก็เลือกปลาที่สวยเออเลือกปลาที่สวยในบ่ออะที่ยังพอประกวดได้เต็มไซส์ก็มาประกวดฮะ
เห็นบอกว่าตักมาจากบ่อมาเลย <laughs> ค่ะ ปีนี้น้องได้รางวัลอะไรคะ
ได้จัมโบ้นนโกเอ่อนนโกซัน
อืม
นนโก เอฮะ
ค่ะและสำหรับใครที่ตอนนี้สนใจอยากจะเริ่มเข้ามาในวงการนี้ค่ะพี่ไพศาลมีเคล็ดลับอะไรที่จะให้เขาเลี้ยงและประสบความสำเร็จแบบเราบ้างคะ
อืม อยากให้เขาเข้ามาชมบ่อยๆนะฮะแล้วก็เข้ามาร่วมงานประกวดจะได้เห็นปลาสวยๆของแต่ละบ้าน
ค่ะ
จะได้มี
ไอเดียเนาะ
เอ่อมีไอเดียมีความคิดที่จะดูดูแลปลาหรือว่าเลี้ยงปลาให้มันสวยยังไงประมาณนั้นนะฮะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้เข้าแข่งขันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เนี่ยเขาได้รางวัลอะไรกลับไปบ้านค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อตาครับผม
คุณป๋า
ครับตาต่อเต่าอ่านินกิคอยเฮาส์ครับนินกิคอยเฮาส์
มาจากฟาร์ม เป็นยังไงบ้างวันนี้กับผลการแข่งขัน
ก็จริงๆเราก็มีมีปลาที่ได้รางวัลเคยได้รางวัลใหญ่มาก่อนแล้วครับก็
ค่ะ
หวังไว้ค่อนข้างเยอะแต่เผอิญ
ค่ะ
มันมันข้ามไซส์ไปหน่อยแล้วแบกไซส์ระดับหนึ่งก็ก็ได้
ค่ะ
winner มาก็ก็ถือว่ายังยังพอใจอยู่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ condition อะไรปลามันเยอะมาก
ค่ะ
ครับเราก็เลี้ยงเป็นแบบปกติคือเน้นเน้นว่าเลี้ยงโดยปกติเราดูแลน้ำให้ดี
ค่ะ ค่ะ
ดูแลบ่อให้ดีให้อาหารที่ดีกับปลาตลอดเวลา
ค่ะ อืม
แล้วเราก็มาดูว่า ปลาตัวไหนที่เรามีอยู่เนี่ยมันพร้อมแล้วก็เอามาลงแข่ง
ค่ะ วันครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งที่เท่าไหร่ของที่ฟาร์มคะ
โอ้ อ่าถ้าที่อยุธยานี่ครั้งที่สองนะครับแต่ว่าที่อื่นๆก็ก็ลงลงลง
อืม เรื่อย
ลงเรื่อยๆครับลงแล้วแต่ว่าเราเราอ่าปลาตัวไหนเราพร้อมที่จะลงเราก็ลง
ๆ ค่ะอยากให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าวงการปลาคาร์ฟเนาะค่อนข้างที่จะมีเฉพาะกลุ่มในการที่จะเข้ามาเล่นตรงนี้ อยากให้ช่วยแนะนำแล้วก็เอ่อเชิญชวนให้คนมา
ครับ
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็ก็ให้ให้ถ้าเราเล่นปลาเรารักในในในปลาสวยงามอยู่แล้วนะครับก็ปลาคาร์ฟเป็นปลาตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้หลายๆท่านเข้ามาอ่ามาลองเลี้ยงดูครับเพราะว่าผมก็มาเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟได้สักสามสี่ปีเนาะแล้วก็หลงรักมันครับ ก็ทุ่มเทกับมันเกือบตลอด
บางคนบอกว่ามันเลี้ยงยากมากจริงไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆอะครับมันก็รู้สึกว่ายาก
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจในตัวมันเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยครับผม
อ่ะ
คือเลี้ยงปลาก็คือเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำให้ดีอาหารที่ดี จบแล้วครับปลาไม่ป่วย
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจเนาะ
ครับ ระดับหนึ่งครับผมครับ
โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวปีหน้ามาคว้ารางวัลใหญ่กันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
มาใหม่ครับผมขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของ การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะ ในเพจของทางเศรษฐกิจได้นะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ One Day จะเป็น One Day อะไร แอดอะไรติดตามค่ะสำหรับวันนี้มิ้งลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย